อุ้ยหิวจังเลยอ่ะ ทำยังไงดี ลดหุ่นอยู่ด้วยอ่ะ หิวตอนดึก ทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องสาวสกลคนเทิงเขา Channel นะคะ วันนี้รู้สึกหิวตอนดึกๆนะคะ ก็เลยคิดว่า เราลดน้ำหนักอยู่เนี่ย เราจะทำยังไงนะคะ วันนี้มีวิธีมานำเสนอนะคะ จากที่เคยทำคลิปการกินอาหารลดความอ้วนไปแล้วนะคะ วันนี้เลยนำมาทำรับประทานนะคะ ผลไม้อย่างแรกนะคะ ผลไม้อย่างแรกก็คือ แอปเปิลแดงแดงค่ะ เป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยในเรื่องระบบการขับถ่ายให้ดีขึ้น และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ มันเทศมีไฟเบอร์และเส้นใยอาหารอยู่มาก ดังนั้นเมื่อเรารับประทานเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยให้อิ่มเร็วขึ้น และก็อิ่มได้นานขึ้น มันเทศสีเหลืองมีเบต้าแคโรทีนสูง เมื่อรับประทานเข้าไปย่อยสลายกลายเป็นวิตามิน A ช่วยในเรื่องบำรุงสายตาค่ะ แตงกวา แตงกวามีเส้นใยอาหารที่ช่วยในเรื่องการขับถ่ายและควบคุมน้ำหนักได้ดี แตงกวามีน้ำมากกว่า 95% ส่วนที่เหลือเป็นเส้นใยอาหาร และแร่ธาตุวิตามินและสารประกอบต่างๆ ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักอย่างมากค่ะ โยเกิร์ตย่อยง่ายและช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น เมื่อเรารู้ประโยชน์แล้ว เราก็มาทำรับประทานกันเลยค่ะ นำทุกอย่างมาหั่นนะคะ นำทุกอย่าง ทำแอปเปิลหั่นอย่างนี้หรือทำเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะ แล้วก็มันเทศ หั่นยังไงก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีแตงกวานะคะ มีกล้วยด้วยนะคะ มีกล้วยไข่ด้วย ซึ่งกล้วยไข่เนี่ย ประโยชน์ก็คือมันอร่อยนั่นเองค่ะ เสร็จแล้ว นางเอกของเราก็คือโยเกิร์ตนะคะ เราก็มาใส่โยเกิร์ตกันเลยนะคะ โยเกิร์ต 0% น้ำตาล 0% นะคะ เราก็เทโยเกิร์ตลงไป เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะ โอเค เมนูหิวตอนดึกของเราวันนี้ก็คือ สลัดรวมผลไม้นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะรับประทาน สลัดโยเกิร์ตของเราตัวนี้ สิ่งสำคัญของการลดน้ำหนักก็คือ water ค่ะ ดื่มน้ำก่อน1แก้วนะคะ โอเค การดื่มน้ำก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มนะคะ ช่วยให้เรารับประทานได้น้อยลงนั่นเอง เรามารับประทานให้กินกันเลย นี่นะคะ แอปเปิ้ล อร่อย แตงกวาก็เข้ากันได้ดีนะคะ ใช้ได้เลย มันเทศ มันแกะ ใส่ครึ่งดีกว่า มันเทศนะคะ มันเทศก็เข้ากับโยเกิร์ตได้ดี มาลองกล้วยไข่กันดีกว่า อุ้ย กล้วยไข่กับโยเกิร์ต ก็จะออกแบบรสชาติหวานกล้วยไข่แล้วก็รสชาติเปรี้ยวของโยเกิร์ตนะคะ ก็อาจจะแปลกนิดนึง แต่ว่ารวมๆแล้วก็คือมีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นเองค่ะ ยังไงเมนูในวันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ เอาไปใช้ทำเมนูลดน้ำหนักได้นะ เรามาลดน้ำหนักไปด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันวันนี้ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ